โตโน่ขอบคุณ โตโน่บอกรักแกที่สุดหลับให้สบายเป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถสำหรับโตโน่ภาคิน เรียกว่าหัวใจสลายสำหรับคนรักสัตว์และหากใครติดตามนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคิน ก็จะเห็นว่าลงภาพคู่กับน้องหมาตัวโปรดอยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะพาไปเดินเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆ เจ้าตัวก็โพสต์ความน่ารักใน ไอ จี อยู่เสมอ เสียใจเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่สำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคิน ที่ล่าสุดสูญเสียสุนัขคู่ใจไอเขี้ยวเงิน ที่อยู่เคียงกายมานานนับวันไอเขี้ยวเงิน ได้จากไปซึ่งงานนี้หนุ่มโตโน่ถึงขั้นขุดดินข้างบ้านเพื่อมันไว้ใกล้ๆ พร้อมข้อความสุดท้ายไอเขี้ยวเงินว่าไอเพื่อนรักฉันคุ้นเคยดีกับความสูญเสีย แกไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้องเสียใจเสียดายหรือกังวลอะไรทั้งนั้นฉันรักแก แกเป็นยอดหมาของฉันเป็นกำลังใจของฉัน แกจะอยู่ในใจของฉันเสมอหลับให้สบาย จนกว่าเราจะพบกันใหม่ไอเขี้ยวเงิน